เราก็เปิดไฟแล้วก็ไฟขึ้นติดเห็นไหมไฟขึ้นติดแล้วเราก็จะเบาลงมา เบาแก๊สลงมา อ่ะเห็นไหมแค่นี้พอ อันนี้ผมจะหยอดให้ดูแบบโบราณ ทาเลยนะทาบางๆพอไม่ต้องทาเยอะเอาแค่บางๆพอแล้ว อ่ะแค่นี้พอนะ และวิธีหยอดนะอันนี้คือหยอดธรรมดานะผมไม่ไม่ได้เขย่าไม่ได้กดให้ดูก่อน ธรรมดาก่อนวิธีทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มหยอดต้องคนแป้งด้วยเพราะแป้งมันข้น และวิธีจับกานะอย่าจับตรงนี้ล่ะจับตรงนี้มันหยอดไม่ถนัดมือ ถ้าจับขอบขอบเนี้ยขอบขอบเนี้ยอ่า แล้วเวลาหยอดนะให้เราหยอดไปที่หนึ่งส่วนสี่เห็นไหม ไม่ต้องเต็มหลุม เห็นปะแค่นี้พอเพื่อเหลือไว้หยอดหน้ากะทิ อย่าให้เต็มอย่าให้ล้นแค่นี้พอเห็นไหมแค่นี้ นี่แค่นี้อ่าแค่นี้พอเห็นไหม เนี่ยแค่นี้พอคือเราจะถนัดแถวนอกก่อนก็ได้แถวในก่อนก็ได้แล้วถนัดนะ อ่า แค่นี้พอนะแล้วเราขอบมันนิดนึง ถ้าหากว่าเราหยอดเต็มพอดีเปี้ยเนี่ยเราจะไม่เหลือเนื้อที่ไว้หยอดตัวหน้า เห็นปะ อันนี้ดูอันนี้ดูเหมือนช้านะแต่ว่าจริงๆผมไวถือว่าผมหยอดด้วยช้า เดี๋ยวดูช้าๆเห็นไหม นี่ ถ้าหยอดแบบนี้ความร้อนไม่ต้องให้ร้อนมากก็ได้หยอดได้เลย ไม่ต้องกำหนดมากหยอดได้เลยมันจะไม่เหมือนแบบเอ่อเขย่าหรือกดอ่ะพอเราเสร็จได้ไหมตอนนี้พอไหม เราหยอดตัวหน้าเลยทันที ให้เต็มพอดีเป๊ะ เห็นไหม หยอดตัวหน้าให้เต็มพอดีอย่างนี้ เห็นไหม อย่าให้ล้นนะเพราะตัว